ไหว้สาปี้น้อง กู่ฮ้องก็เติงหา มีงานเปิ้นมาตึงหันหน้าไอเอก งานบวชงานวัด งานแต่งงานดา งานใดตังหน้าถามหาน้ำแข็ง เป็นดีมีแหง ใจน้ำแข็งร้านไอเอกนะเจ้า ตึงน้ำแข็งหลอด ตึงน้ำแข็งเกล็ด ตี้ใส่ถุงเสร็จเอาไว้ไปขาย เฮาส่งถึงตี้ เป็นดีม่วนใจ ผ่อไปตังใด ตึงถูกใจศรีสวัสดิ์รวยเจริญ น้ำแข็งเปิ้นดี เปิ้นมี อย. มาผ่อกั๋นลอ เปิ้นไปได้ไก๋ น้ำแข็งอยู่เมิน เตียวขึ้นดอยจ๊า แผวยอดดอยนา น้ำแข็งยังอยู่เน่อ โทรสั่งน้ำแข็งศรีสวัสดิ์รวยเจริญ ตี้ไอเอก 053 621 438 053 682 267 นะเจ้า